คล็อปป์คอนเฟิร์มอนาคตของทางเกต้าฐานะนักเตะ Liverpool อย่างแน่นอน สี่สิ่งที่ทาง Liverpool ต้องทำเพื่อจะกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้า คาร่าเข้าใจทำไมแฟนผีประท้วง ชี้ไม่ได้อยากให้เกมยกเลิกหรอกนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางเจเกนคล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool ออกมายืนยันด้วยตนเองแล้วว่านาบีเกต้ามิดฟิลด์จอมเจ็บนะฮะยังมีอนาคตอีกยาวไกลในถิ่นแอนฟิลด์แม้จะตกเป็นข่าวลืออย่างหนักมาว่าเตรียมโดนขายทิ้งหลังจบฤดูกาลนี้โดยทางนาบีเกต้าแสดงให้พวกเราได้เห็นต่อเนื่องทุกวันว่าฝึกซ้อมได้อย่างยอดเยี่ยมมากขนาดไหนและนี่คือช่วงเวลาที่เขาดูดีที่สุดจริงๆ จริงๆไม่จำเป็นจะต้องออกมาพูดอะไรแบบนี้ก็ได้นะแต่ข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเกต้านั้นทำให้ผมรู้ว่าเราต้องเคลียร์ให้เข้าใจตรงกันก่อนเขาทำงานของตนเองอย่างสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกับผู้เล่นคนอื่นๆเขา แต่ในที่ฟอร์มแย่แบบนั้นบางครั้งก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะปีที่ทีมมีผลงานตกต่ำกว่ามาตรฐานในทุกด้านแบบนี้ แน่นอนว่าผมเองก็กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อจะแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นลองปรับน่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยนะฮะจนกว่าจะเจอจุดลงตัวแต่การลงแข่งขันโดยมีผู้เล่นสำคัญบาดเจ็บพร้อมกัน แปดถึงเก้า คนแบบนี้คุณต้องยอมรับสภาพด้วยส่วนหนึ่งคือการพูดว่าเดี๋ยวสถานการณ์มันก็ดีขึ้นเองมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะแต่ทำจริงๆแล้วเนี่ยยากที่สุดแล้วผมไม่ใช่คนประเภทนั้นจึงขอตอบผ่านการทำงานอย่างหนักแทนส่วนเรื่องของนาบีเกต้าฐานะผู้จัดการทีมยืนยันว่าเขามีอนาคตกับทาง Liverpool อีกยาวไกลอย่างแน่นอน ต้องยอมรับมาว่าผลงานของทาง Liverpool ในภารกิจซีซั่นนี้เป็นอะไรที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมากมายซึ่งเป็นที่ทราบกันดีมาว่าพวกเขานั้นต้องเจอกับปัญหานักเตะบาดเจ็บทั้งฤดูกาลรวมทั้งอาการฟอร์มตกของผู้เล่นตัวหลักบางรายซึ่งนั่นทำให้พวกเขามีลุ้นเพียงแค่ท็อปโฟร์เพื่อจะคว้าโควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นดังนั้นในเมื่อช่วงซัมเมอร์นี้จึงถือเป็นการกลับมาตั้งหลักกันอีกครั้งของทางเจเก้นคล็อปเพื่อจะพาทีมกลับมาทวงความสำเร็จบนเวทีในประเทศและก็ในยุโรปให้จงได้และนี่คือสี่สิ่งที่ทางเจเก้นคล็อปต้องทำหากต้องการพาหงแดง Liverpool เป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้จงได้นั้นเริ่มจากหนึ่งกรกฎาคมซื้อเซนเตอร์แบ็กเพิ่มเติม โดยสองซีซั่นที่แล้ว Liverpool เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากมายนั่นต้องไม่ลืมว่าทางเฟอร์จิลฟานไดค์คือกำลังสำคัญของทีมไม่ใช่แค่ในแดนหลังแต่เขายังเป็นทุกอย่างของทีมที่ขาดไม่ได้พิสูจน์ได้จากในซีซั่นนี้ที่ยามไร้กองหลังร่างยักษ์หงแดงก็กลายเป็นเพียงทีมลุ้นท็อปโฟร์และก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยการมีโอซานคาบักที่กำลังเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงเดือนมกราคมกันอีกด้วยด้วยสัญญายืมตัวจากชาเก้ศูนย์สี่ถือว่าพอจะช่วยลดปัญหาแดนหลังได้ส่วนหนึ่งซึ่งหากทางเจเก้นคล็อปและก็ทีมงานมองว่านักเตะรายนี้สมควรจะได้ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปก็นับว่าเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจไม่ใช่น้อย แต่เมื่อดูจากทางเซนเตอร์แบ็กคนที่เหลือจากทางโชแอลมาติฟก็ไม่น่าจะใช้ตัวหลักสามารถที่พึ่งพาได้ในระยะยาว โดยทางโจโกเมสยังเด็กไปนะฮะผมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักในแดนหลังดังนั้นทาง Liverpool จะต้องลงตลาดซัมเมอร์อย่างจริงจังเพื่อจะหาเซนเตอร์แบ็กที่สามารถยกระดับเกมรับของทีมได้เหมือนกับที่ฟันไดทำมาแล้ว เพราะไม่มีใครรู้มาว่ากองหลังทีมชาติฮอลแลนด์จะกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่ และจะสามารถยืนระยะได้นานแค่ไหน จะมาข้อที่สองสลับใช้งานฟูลแบ็กกันบ้างไหม โดยงานนี้นะผมเทรนต์ อาร์โนลด์อาจจะเป็นประเด็นระหว่างทางเจอร์เก้นคล็อปและก็แกเรตเซาเกตอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ต้องยอมรับความจริงที่ว่าทั้งเขาและก็แอนดรูโรเบิร์ตสันถูกจับลงสนามอย่างต่อเนื่องแทบจะทั้งฤดูกาล โดยเฉพาะในแท็กติกของ Liverpool ที่มักใช้งานฟูลแบ็กอย่างหนักทั้งเกมรุกและก็เกมรับ ซึ่งเป็นแบบนี้แทบทุกนัด ซึ่งแน่นอนว่ามันย่อมส่งผลต่อสภาพร่างกาย และก็สภาพจิตใจในระยะยาวได้ เราอาจจะลืมไปแล้วว่าคล็อปนี่มีตัวเลือกที่ตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งเจมมิเนอร์และคอสตาซิมิคาสและก็เนโกวิมเรียน ซึ่งหากแบ็กซ้ายขวาตัวจริงไม่มีอาการบาดเจ็บก็ยากที่แบ็กอัพเหล่านี้จะได้ลงสนามยืดเส้นยืดสาย อย่างไรก็ตามการลุ้นแชมป์ในซีซั่นหน้าคาดกันว่าจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้น เพราะคู่แข่งต่างก็มีความพร้อมกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น chelsea และก็ Manchester United การพักตัวหลักในบางเกมเพื่อจะคงความสดไว้บทขยี้จนถึงช่วงท้ายฤดูกาลนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญในการกลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้งในครั้งนี้ จะมาข้อที่สามก็จะเป็นต้องซื้อมิดฟิลด์ตรงกลางเพิ่มหน่อยนะ เมื่อมองไปยังแผนกองกลางของทาง Liverpool ในชุดปัจจุบันแม้ว่าจะมีนักเตะชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็พรีเมียร์ลีกอย่างจอร์แดนฮันเดอร์สัน จินนี่ไวนุม เชมมิเนอร์ ฟาบินโย และก็นาบีเกตาแต่สองในห้านั้นกำลังอยู่ในช่วงปลายของการค้าแข้งและในรายของทางชาวไวดุมนั้นก็กำลังจะย้ายทีมหลังหมดสัญญาส่วนเกต้ายังไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้เอาเข้าจริงๆนะเหลือเพียงกองกลางแซมบ้าเท่านั้นที่อาจจะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากที่สุดในฤดูกาลหน้า เมื่อมองไปยังแผนกองกลางของทาง Liverpool ในชุดปัจจุบันนี้แม้ว่าจะมีนักเตะในชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างทางจอร์แดนฮันเดอร์สัน ชินี่ไวดุม เชมิเนอร์ ฟาบินโย และก็นาบีเกตาแต่สองในห้านั้นก็กำลังอยู่ช่วงปลายของการค้าแข้งและในรายของไวดุมนั้นก็กำลังย้ายทีมหลังหมดสัญญาส่วนเกต้านั้นยังไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้เลยเอาเข้าจริงๆนะเหลือเพียงกองกลางแซมบ้าเท่านั้นที่อาจจะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากที่สุดในฤดูกาลหน้า การซื้อติเอโกอัลคันทาร่าเข้ามานั้นถือว่าเป็นการเสริมทัพที่น่าพอใจเพราะทั้งประสบการณ์และก็เซนส์บอลจะช่วยยกระดับการเล่นของทีมแต่พวกเขาก็ยังต้องการกองกลางอีกสักคนนะฮะที่เข้ามาแทนที่ของไวดุมซึ่งหลายคนอาจจะสนับสนุนให้ดันเจ้าหนูเคอร์ติสโจนขึ้นมามีบทบาทมากยิ่งขึ้นแต่เมื่อมองความเป็นจริงก็คือดาวรุ่งรายนี้อาจจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกสักปีหรือสองปี ว่าจะเบียดแย่งตัวจริงในทีมชุดใหญ่ได้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการได้ใครสักคนหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ทันทีเข้ามาช่วยในแผงกองกลางน่าจะเหมาะสมกว่าไหม และสุดท้ายนะผมข้อที่สี่นะฮะ งานนี้ตัดใจขายหนึ่งในสามประสานของแดนนา โดยประเด็นนี้มีการพูดถึงมาโดยตลอดในช่วงหลัง เพราะเมื่อหันมาดูอายุอานามของแต่ละคนแล้วก็น่าจะถึงเวลาที่ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่อาจจะต้องเดินออกจากทางแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ไล่ไปตั้งแต่โรเบโต ฟิร์มิโนอายุ ยี่สิบเก้า ปี ซาดิโอ มาเน่อายุ ยี่สิบเก้า ปี และก็ Mohamed Salah อายุ ยี่สิบแปด ปีไหนจะเรื่องของฝีเท้าและความเฉียบคมในการทำประตูที่ลดลงไปอย่างน่าใจหาย การเปลี่ยนแปลงจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อเพิ่มมิตินะฮะและความสดใหม่ให้กับเกมรุก โดยชื่อของซาลาห์กลายเป็นชื่อที่มีข่าวมากที่สุดในช่วงหลังแล้ว แต่นี่คือกองหน้าดีที่สุดของทาง Liverpool ในเวลานี้คงเป็นเรื่องยากเลยนะ ที่ทางเจอร์เก้นคล็อปจะยอมปล่อยตัวจากทีมไป ดังนั้นจึงอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งระหว่างมาเน่และก็ฟิร์มิโนซึ่งน่าจะเป็นรายหลังเนี่ยดูฟอร์มจะตกลงไปในช่วงหลัง และก็ถึงเวลาที่ทางเจอร์เก้นคล็อปต้องทดแทนด้วยกองหน้าแท้ๆสักคนดีกว่าไหม Liverpool ทีมจากทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการหลังแฟนบอล Manchester United ก่อม็อบประท้วงเจ้าของสโมสรจะทำให้ทางศึกแดงเดือดต้องเลื่อนเตะออกไปแบบกระทันหัน โดยงานที่ทาง Liverpool ฟุตบอลคลับขอแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการตัดสินใจเลื่อนแมตช์การแข่งขันที่สนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดออกไปเพื่อจะหาทางออกร่วมกับทุกฝ่ายทีมดังจากย่านเมอร์ซีไซด์ได้กล่าว สิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงและให้ความสำคัญเป็นอันดับที่หนึ่งก็คือความปลอดภัยของนักเตะและสตาฟโค้ชและก็พนักงานทุกคนที่เดินทางไปยังแมนเชสเตอร์ในวันนี้ และหลังจากที่ประเมินกันอย่างละเอียดแล้วพวกเราเห็นตรงกันว่าไม่สามารถทำการแข่งขันได้อีกต่อไปจึงจำเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดแต่ขอยืนยันมาว่าจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นโดยด่วนสโมสรของเรานั้นจะส่งตัวแทนไปพูดคุยกับคนทางฝั่งนู้นนะฮะทางฝั่งแมนยูและก็พรีเมียร์ลีกซึ่งรวมไปถึงผู้นำมวลชนท้องถิ่นประจำเมืองว่าสามารถทำอะไรเพื่อให้สถานการณ์นี้ดีขึ้นกว่านี้ได้ไหมซึ่งรวมถึงการกำหนดวันแข่งขันศึกแดงเดือดกันอีกครั้ง หวังว่าทุกอย่างจะดำเนินต่อไปด้วยดีและหากมีอะไรเพิ่มเติมทางสโมสรฟุตบอล Liverpool จะนำมาอัปเดตให้แฟนๆได้ชมกันอย่างแน่นอน และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ